สวัสดีค่ะดิฉันปวีนาคขวนคอนชิม um นะคะ วันนี้ค่ะเราจะพาทุกท่านนะคะมารู้จักกับสถาบันอบรมการทำเสื้อผ้าสำเร็จรูปนะคะและธุรกิจเสื้อผ้ากันและหลายๆท่านนะคะสนใจอยากจะทำธุรกิจเกี่ยวกับการทำเสื้อผ้านะคะแล้วก็อยากจะมีแบรนด์เป็นของตัวเองพยายามค้นหาคำตอบต่างๆนะคะเพื่อที่จะให้ความใฝ่ฝันของคุณนั้นเป็นจริงและอีกหลายท่านนะคะทำธุรกิจเสื้อผ้าแล้วเนี่ยนะคะเจอปัญหาในเรื่องของช่างเรื่องการออกแบบนะคะหรือว่าในเรื่องของการขาย ที่ทำยังไงเนี่ยลูกค้าก็ไม่ติดสักทีและสําหรับตอนนี้นะคะเรามีสถาบันอบรมที่ตอบโจทย์เหล่านี้ได้อย่างชัดเจนที่สุดนะคะและได้รับความเชื่อถือค่ะจากทั้งทางภาครัฐนะคะแล้วก็ภาคเอกชนสถาบันที่ดิฉันพูดถึงนะคะเป็นที่รู้จักดีนะคะในชื่อของศูนย์อบรมแพทเทิร์นอุตสาหกรรมแพทเทิร์นไอค่ะเราจะมาทำความรู้จักนะคะกับศูนย์อบรมแพทเทิร์นอุตสาหกรรมแพทเทิร์นไอทนะคะ จากนักเรียนของสถาบันของเรากันค่ะ รู้จักกับนักเรียนของสถาบันของเรานะคะคุณอาทิตาสระวาสีนะคะคุณเรค่ะสวัสดีค่ะคุณเรเอาละค่ะตอนนี้นะคะอยากจะถามคุณเรก่อนละกันว่าคุณเรเคยทําธุรกิจเกี่ยวกับเสื้อผ้ามาก่อนหรือเปล่าคะตอนนี้กําลังเตรียมการสําหรับการเริ่มต้นธุรกิจเสื้อผ้าอยู่ค่ะกาลังหาแหล่งจัดซื้อจัดจ้างแล้วก็ผู้ผลิตอยู่ค่ะอืมได้ยกว่าเป็นขั้นตอนแรกๆเลยใช่เป็นขั้นตอนที่สําคัญที่สุดเลยค่ะในการที่จะเริ่มต้นธุรกิจเสื้อผ้าค่ะ แล้วคุณเรเยเนี่ยรู้สึกว่าธุรกิจนี้นะคะมันดีรือไม่ดียังไงมีอุปสรรคอะไรกันบ้างเลยมันจะมีอุปสรรคค่อนข้างเยอะนะคะเนื่องจากว่ามันเป็นการทําเสื้อผ้าที่ไม่ใช่เสื้อผ้าที่ใส่ในชีวิตประจําวันนะคะเป็นเสื้อผ้าที่ใส่เฉพาะงานแล้วก็เป็นเฉพาะตัวด้วยเพราะฉะนั้นปัญหาส่วนปัญหาที่เรามีกับลูกค้าที่เป็นตัวต่อตัวเนี่ยค่อนข้างจะเยอะจุกจิกจู้จี้มากๆแล้วก็เป็นการที่ทำหนึ่งครั้งลูกค้าหนึ่งคนจะไม่ใช่การทำหนึ่งครั้ง แล้วเป็นการผลิตลอตใหญ่แล้วก็ส่งขายอะแล้วในช่วงเริ่มต้นเนี่ยถามคุณเรนนิดน,นึงว่าตอนนี้นะคะเรียนหลักสูตรอะไรกันถึงกับสถาบันของเราตอนน,ะะตอนนี้เหรอคะตอนนี้เรียนหลักสูตรฟูคอร์สอยู่คะฟูคอร์สเลยไหคะก็ที่ตัดสินใจเรียนคอร์สนี้เพราะว่ามีหลักสูตรธุรกิจที่น่าสนใจมากๆเลยคือเป็นการสอนให้เรารู้ว่าการทาธุรกิจเสื้อผ้าเนี่ยเราควรจะเริ่มจากอะไรควรทําอะไรไม่ควรทําอะไรทําแบบไหนจะดีทําแบบไหนจะไม่ดี มีส่วนช่วยมากในการทําธุรกิจให้เริ่มต้นได้ดีอะค่ะทุกอย่างเลยแลวกันก็ทุกอย่างเลยค่ะตั้งแต่เริ่มว่าคิดยังไงทํายังไงแล้วทำยังไงถึงจะเป็นเราเริ่มจากคนที่ไม่เป็นอะไรเลยมาเรียนฟูลคอร์สค่ะเลยเชื่อว่าถ้าตั้งใจได้แน่นอนค่ะประสบความสำเร็จแน่ๆถ้ามีความตั้งใจเราตั้งแต่มาเรียนที่นี่นะคะรู้สึกว่ามีความเข้าใจอะไรบ้างกับทางอาจารย์นะคะหรือว่าในเรื่องของหักสูตรต่าง อาจารย์ที่นี่หลายๆท่านค่อนข้างจะเชี่ยวชาญเรื่องการทาแพทเทิร์นในแต่ละสาขาที่เรียนนะคะไม่ว่าจะเป็นแพทเทิร์นออกแบบหรือว่าการเย็บคือที่นี่สามารถให้คาปรึกษาได้ดีมากจากปกติสมัยก่อนนะคะเรียนจะทาแค่แค่ใส่เองได้คนเดียวก็คือเป็นของเราคนเดียวถูกไหมคะแต่พอเรามาเรียนที่นี่เราจะสามารถเข้าใจแล้วว่าแพทเทิร์นเนี่ยมันไม่ได้มีแค่การทําสําหรับเฉพาะคนการทาแบบอุตสาหกรรมเนี่ยมันมีความแตกต่างกันค่อนข้างจะเยอะ ส่วนเล็กๆน้อยๆที่เราแบบไม่ได้สนใจหรือเรามองข้ามไปเนี่ยจริงๆแล้วมันสําคัญมากเรื่องการออกแบบก็เหมือนกันค่ะปกติเราจะเห็นการออกแบบที่ตามใจเราเราอยากทำเ,<อ>เราชอบแต่บางทีเราลืมคำ,คำนึงไปว่าสิ่งที่เราต้องการคือต้องการให้มันขายได้<อ>ที่นี่สอนค่ะว่าเราจะทำยังไงให้เสื้อผ้าที่เราออกแบบมาเนี่ยสามารถอตอบสนองกับลูกค้าซึ่งทำให้เกิดการขายได้ค่ะ แล้วตั้งแต่คุณเลามาเรียนที่นี่นะคะรู้สึกว่าในเรื่องของการสอนขั้นตอนต่างๆในการเรียนเนี่ยนะคะคุณเลยรู้สึกว่ามันดีไหมโอเคไหมในเรื่องของการดูแลเอาดูแลเอาใจใส่ของทางครูอาจารย์ก็ดีหรือว่าเป็นในเรื่องของอหลักสูตรต่างๆมันรู้สึกว่ามันเป็นยังไงบ้างเลยชอบการเรียนการสอนแพทเทิร์นที่นี่ค่ะเพราะว่าเป็นการสอนแพทเทิร์นที่สอนหลักการเพื่อที่จะนําไปประยุกต์ใช้ไม่ใช่การสอนที่ มีแบบมาเนี่ยแบบที่หนึ่งปุ๊บทำอย่างนี้นะแบบที่สองทำอย่างนี้ปุ๊บเราไม่สอนว่าเราจะต้องไปไประยุกต์ยังไงที่นี่สอนว่าพื้นฐานอย่างนี้นะถ้าจะเอาอันนี้กับอันนี้อันนี้ไปรวมกันนะคุณสามารถทําได้ชอบตรงนี้ค่ะสําหรับใครที่กําลังมองหาโรงเรียนที่เหมือนกับว่าเป็นบ้านหลังที่2แล้วก็ดูแลในทุกเรื่องจริงๆนะคะอยากให้มาที่นี่เราจะติดใจอย่างแน่นอนแล้วสอบถามนิดนึงนะคะในเรื่องของหลักสูตรต่างๆนี่เองที่คุณเรเนี่ยเรียนอยู่ตอนนี้นะคะ ทําให้เข้าใจในเรื่องไหนมากยิ่งขึ้นแล้วก็ในเรื่องของการนําไปใช้ประโยชน์ต่างๆนี่นะคะได้นําไปใช้ประโยชน์ได้จริงแล้วหรือยังถามว่าได้ความรู้จากตรงไหนเพิ่มขึ้นใช่ไหม<ช>คะก็บอกตรงๆเลยถ้าสำ,สำหรับเลยนะคะนับว่าความรู้ในการประกอบธุรกิจเสื้อผ้าในเชิงอุตสาหกรรมเนี่ยตอนแรกนี่เป็นศูนย์แต่ตอนนี้ค่อนข้างจะมั่นใจแล้วค่ะว่าถ้าเราทำตามในสิ่งที่อาจารย์ที่นี่สอนเราทำได้แน่นอนค่ะ คือพูดง่ายๆว่าจากศูนย์ตอนนี้เต็มร้อยแล้วว่าถ้าเราทำตามเนี่ยมันได้แน่ๆถามนิดนึงแล้วปกติเนี่ยคุณเรจบจบคณะอะไรมาเลยและจบศิลปกรรมค่ะศิลปกรรมมาซา,าแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับด้านเสื้อผ้าเลยจบคอมพิวเตอร์กราฟิกค่ะแล้วตั้งแต่คุณเรเนี่ยก้าวเท้าเข้ามาที่สถาบันฝึกอบรมของเราแห่งนี้เนี่ยมีความประทับใจอะไรเป็นพิเศษเลยเพราะว่าที่นี่สอนตั้งแต่เริ่มต้น เริ่มต้นตั้งแต่เราไม่เป็นอะไรเลยทําให้เราได้รู้จักว่าธุรกิจเสื้อผ้าเนี่ยเป็นอะไรต้องทอํายังไงบ้างเริ่มจากการออกแบบเนี่ยทำยังไงให้มันขายได้แพทเทิร์นอุตสาหากรรมกับแพทเทิร์นที่ตัดหน้าร้านหรือเฉพาะบุคคลเนี่ยมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนทําไมเราจะต้องใส่ใจกับจุดเล็กๆน้อยๆมากกว่าปกติแล้วถามนิดนึงว่าคุณเลรู้จักกับสถาบันของเราได้ยังไงเอ่ยรู้จักจากคุณแม่ค่ะคุณแม่บังเอิญมาได้เจอกับ คุณพออ,อแล้วก็ติดบชัวกลับไปให้ดูที่บ้านเราก็เริ่มเข้ามาที่นี่ด้วยการสัมมนาค่ะตอนนั้นรู้สึกว่าจะเป็นหัวข้อการสร้างแบรนด์ก็เลยลองเข้ามาดูแล้วก็ดูสถานที่เดินดูในห้องเรียนค่ะก็ประทับใจน่าเรียนก็เลยเข้ามาคุยเรื่องหลักสูตรแล้วรู้สึกว่าหลังจากนั้นไม่นานก็เข้ามาสมัครเรียนที่นี่เลยทําไมถึงต้องเป็นที่นี่คะเื่อยากจะทําธุรกิจเสื้อผ้าที่สามารถจับต้องได้จริงใส่ได้จริงขายได้จริง ที่สถาบันอื่นๆที่มีในประเทศไทยเนี่ยเขาอาจจะเน้นสอนไปในด้านการตัดเย็บชุดราตรีตัดสำหรับบุคคลใช่ไหมคะหรือว่าการออกแบบอาจจะเป็นไปในทางแบบว่าแฟชั่นดีไซน์ที่ต้องการแบบว่าสร้างคอลเลกชันของตัวเองต้องการให้ตัวเองเป็นที่รู้จักแต่บางที่เขาอาจจะลืมคำนึงถึงว่าประโยชน์การใช้สอยหรือว่าการการขายในเชิงธุรกิจนะคะมันเป็นยังไงคือที่นี่หนูชอบตรงที่ว่าไม่ได้เน้นหลัก ให้ตัดบุคคลไม่ได้เน้นหลักให้เราเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์แต่เป็นการแนะนําให้เราประกอบธุรกิจเสื้อผ้าหรือเลือกที่นี่เพราะว่าเพราะเหตุผลนั้นค่ะอ๋อยังไม่ถามเลยค่ะว่าสําหรับการเดินทางนะคะมาที่สถาบันของเราเนี่นะคะไกลหรือเปล่าแล้วก็ในส่วนตัวนี่นะคะพักอยแถวไหนเลยส่วนตัวต้องเรียกว่าโชคดีค่ะ,ะเพราะว่าจากที่สถาบันถึงที่บ้านนี่ ถ้านั่งรถประจําทางใช่ไหมคะจะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเอง mm hmm. เพราะว่าบ้านอยู่ระแบ,บีงนี้ถ้าขับรถมาก็เราเราสิถึงสินาทีเท่านั้นเองค่ะค่ะมองเห็นโอกาสนะคะในธุรกิจของเราเนี่ยไปในทางไหนไปในทิศทางแบบใดคะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน mm hmm. ก็ส่วนตัวคิดว่าทุกคนต้องใส่เสื้อผ้ายอยู่แล้วะคะ่ะแต่ละคนก็มีความชอบไม่เหมือนกันในเมื่อสิ่งสิ่งนี้ที่เรากำลังจะทำเนี่ย mm hmm. เรายังชอบเลยอะ่ะ อย่างน้อยๆมันก็ต้องมีไม่มากก็น้อยอะค่ะที่ต้องชอบเหมือนเราบ้างก็ถ้าเมื่อไหร่ที่คนเลิกใส่เสื้อค่ะธุรกิจเสื้อผ้าจะจบอืเก็ตเลยรู้เรื่องนี่ตรงนี้นะคะตอบโจทย์ได้อย่างแน่นอนค่ะตั้งแต่มาเรียนที่นี่นะคะมีความเชื่อมั่นอะไรบ้างที่ได้กลับไปจากสถาบันของเราคะ เชื่อมั่นแค่ไหนแล้วคะถ้าถามว่าเชื่อมั่นในหลักสูตรมากแค่ไหนเชื่อมั่นร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะว่าทําได้แต่ว่าการที่เราจะทําธุรกิจหรือเราจะทําอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันประสบความสําเร็จเนี่ยคะ่ะที่โรงเรียน<ส>เป็นสถาบันที่ช่วยผลักดันเป็นสถานที่ที่ช่วยเบิกทางให้เราบอกให้เรารู้ว่าเราควรจะทําอะไรหรือไม่ควรทําอะไรแต่มันคือครึ่งหนึง่งถูกไหมคะถ,ถ,ถ้าจะให้มันสําเร็จตัวเราต้องอีกครึ่งหนึง่ง ถ้าเราพยายามแล้วได้ที่นี่ช่วยผลักดันมันมันยังไงมันก็ได้ค่ะนูค่อนข้างจะมั่นใจว่าถ้าเรามีแรงมากพอที่เราจะพยายามรับทุกอย่างจากที่นี่ไปแล้วนําไปใช้มันจะต้องสําเร็จค่ะใช่เขาเรียกว่ายังไงก็ต้องตัวของเราเองที่สุดตแต่จริงๆแล้วนะคะอยากจะบอกว่าเป็นวัยรุ่นที่ไฟแรงสูงแล้วก็มีความมุ่งมั่นนะคะที่อยากจะทําธุรกิจนั้นให้ประสบความสําเร็จนะคะคุณผู้ชมคะ่ะอย่างเงี้ยคุณเลรับรองว่าสักเซสอย่างแน่นอนคะ่ะ รู้สึกว่าตั้งแต่ได้เทคคอร์สนะคะเรียนในเรื่องของการตัดเย็บหรือว่าในเรื่องของแฟชั่นดีไซน์รวมไปถึงมาร์เก็ตติ้งนะคะโอกาสทางธรุรกิจทั้งหลายแหล่เนี่ยที่ได้บอกไว้นะคะเมื่อสักครู่นี้เนี่ยรู้สึกว่ามีความคุ้มค่ามากแค่ไหนคะคุ้มค่าไหมล่ะคะถ้าถ้าถ้าสมมุติว่ามันสําเร็จถูกไหมคะถ้าสมมติว่าเราเริ่มต้นธรุรกิจเสื้อผ้าแล้วสำเร็จปุ๊บค,ค่าคอสที่เราจ่ายไปกับผลกําไรที่เราได้มากับธุรกิจที่เราได้มาเป็นของเรา มันไม่คุ้มตรงไหนคะเห็นไหมคุ้มอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าเหมือนกับว่าเราเป็นนายของตัวเราเองด้วยนี่เอาละค่ะแต่ว่าสุดท้ายนี้เนี่ยอยากจะให้คุณเรฝากนะคะอะไรหน่อยไปถึงคุณผู้ชมนะคะว่าใครที่กําลังตัดสินใจอยู่ว่าอยากจะมาเรียนตัดเย็บเสื้อผ้านะคะแล้วกเ็เขาจะดูแลในเรื่องของการทำในเรื่องของการตลาดแบบนี้นะคะอยากจะให้คุณเดเนี่ยฝากไปถึงคุณผู้ชมด้วยค่ะ ที่นี่เป็นสถาบันอีกที่นึงนะคะที่ค่อนข้างจะตอบโจทย์กับคนที่อยากจะเริ่มประกอบธุรกิจเสื้อผ้าถ้ายัางไงลองเข้ามาปรึกษากับทางเจ้าหน้าที่ดูนะคะว่าจะสามารถแนะนำอะไรได้บ้างแต่โดยส่วนตัวคิดว่าที่นี่เอาใจใส่ค่อนข้างดีค่ะอย่างน้อยๆเข้ามาปรึกษาต้องได้ประโยชน์อะไรกลับไปแน่นอนขอแค่มีความตั้งใจทุกคนทาได้อยู่แล้วที่นี่เหมือนบ้านหลังที่สจริงๆค่ะ สุดยอดเลยนะคะกับอีกหนึ่งท่านกับนักเรียนนะคะของทางศูนย์อบรมแพทเทิร์นของเรานั่นเองคะ่ะเ mm hmm. ขาฝากนะคะให้กับคุณผู้ชมนะคะทุกท่านเลยที่สนใจในเรื่องของเสื้อผ้านะคะสาเร็จรูปและธุรกิจเสื้อผ้าของเรานะคะหากต้องการที่จะเรียนรู้และก็ได้ผลนะคะอย่างรวดเร็วอย่างเช่นแขกรับเชิญของดิฉันในวันนี้นะคะก็สามารถที่จะติดต่อมาได้เลยนะคะที่ศูนย์อบรมแพทเทิร์นอุตสาหกรรมแพทเทิร์นไอทีของเราคะ่ะหรือจะโทรมาสอบถามได้นะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์028998826 27นะคะหรือว่าจะสามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้นะคะที่เว็บไซต์ของเรา www.thaipattern.com ค่ะแล้วพบกับดิฉันได้ใหม่นะคะแล้วก็แขกรับเชิญของเราครั้งต่อไปนะคะได้ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาวกันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ The same.